เห็นบ่ทุกคนพระพุทธรูปองค์ใหญ่มาก อ๋อ
กดศูนย์จุดห้าไปเลย อะไรไปดิ อะไรที่ได้ถ่ายแล้วดิ
สบายดีพี่น้องป้องไปเมื่อทุกคน เอฟ ซี บาร์บิเตอร์นะ บาร์บิเตอร์จะมาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้รับชมทุกคนอยู่ที่วัดปากน้ำนะครับ บาร์บิเตอร์มาครั้งแรกจริงๆครับผมแล้วก็พี่น้องได้รับชมนะครับผม นี่บาร์บิเตอร์มาครั้งแรกแล้วก็ตื่นเต้นมากๆทุกคน นี่จุดชมวิวพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพนะครับผม นะครับ วัดปากน้ำ ภาษีเจริญนะครับผมกรุงเทพนะครับ โอ้โห สวยมากๆทุกคน นี่
<laughs> บ่ร่ำเลยเนาะ
หืม
ทำบุญทำบุญเหรอ
กราบสำบายดี สวัสดีครับ สวัสดีครับผม บาร์บิเตอร์ มาเก็บภาพบรรยากาศอยู่ที่วัดปากน้ำนะครับผมนะ โอ้โห บาร์บิเตอร์มาครั้งแรกทุกคน สวยงามมากทุกคน ใหญ่จริงๆครับผม อ๋อ ผู้คนมาทำบุญเยอะมากเลยครับ อ๋อ มีแต่นักท่องเที่ยวสาวต่างชาติทุกคน โอ้ อะไรจะเยอะขนาดนี้ทุกคน และก็มีพี่น้องชาวไทยด้วยนะครับ ว้าว อันนี้บาร์บิเตอร์เดินเข้ารับ ชมด้านในนะครับผมนะ โอ้โห ว้าว เยอะจริงๆทุกคน ขนาด ฝรั่งต่างชาติยังมาทำบุญเลยทุกคนเลย อ๋อ บอกข้างหน้าจะมีจอ แอล ดี ทุกคน ทำบุญมา อันนี้ด้านในทุกคน ว้าว กราบสระบูชานะครับผมนะ โอ้โห ทุกคนมีนางฟ้าด้วยนะครับ ว้าว นี่เห็นบ่ยิ้มเลยทุกคน ยิ้มหวานเจี๊ยบนะครับ โอ้ นี่พระรูปองค์ใหญ่นะครับผม ตอนนี้กำลังปรับปรุงนะ เห็นบ่ทุกคน ว้าว ใหญ่มาก เห็นบ่ บาปเตอร์ มาถ่าย ให้พี่น้องได้รับชมนะครับ ว้าว ทุกคน วัดปากน้ำภาษีเจริญทุกคน กรุงเทพนะครับ โอ้โห เห็นบ่ทุกคน มีท่องเที่ยวสาวฝรั่งด้วยนะครับผม อ๋อ เห็นไหมทุกคน ฝรั่งถ่ายรูปกันนะครับ ต่างท่องเที่ยวสาวต่างชาติเนาะ นี่ ชมซื่อว่าวัดปากน้ำต้องมีเรือด้วยทุกคน เห็นไหม อยู่ตรงนี้นะครับผมนะ โอ้โห ครับผม โอ้โห เบิ่งเลยทุกคนตอนนี้กำลังปรับปรุงเนาะบ่าวผู้ไทย ตอนนี้กำลังปรับปรุงพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ที่สุดในเมืองไทยเนาะในกรุงเทพมหานครทุกคน ว้าวเต็มเลยพี่น้องเต็มจอเลยพี่น้อง โอ้โห รูปใหญ่มากทุกคน ว้าว ตอนนี้กำลังปรับปรุงทุกคน พระพุทธธรรมกาย เทพ มงคลนะครับผม นี่เห็นไหม ฝรั่งพากันนั่งนั่งเล่นอยู่นี่นะครับผม ว้าว อืม บาไปเตอร์มาถ่ายให้พี่น้องได้รับชมทุกคน โอ้โห เห็นบ่ วัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับกรุงเทพมหานครทุกคนกรุงเทพนะครับผม บาไปเตอร์ อ่านผิดกับขออภัยเด้อครับเนี่ยจะมีจอ แอล อี ดี ด้วยทุกคนเลย ฝรั่งพากันนั่งทึ่งมากทุกคนตอนนี้นะครับผมว้าว ฝรั่งนั่งเป็นแถวเลยทุกคนเลย นี่เห็นบ่ ว้าวทุกคน ดอกไม้สวยงามมากโอ้โห บาเตอร์ก็มาครั้งแรกนะครับนะมี น้ำตกจากภูเขาด้วยทุกคนเห็นไหม โอ้มีหมูเด้งหมูเด้งนะครับอยู่ตรงนี้นะครับผม ว้าว โอ้โหทุกคน จุดชมวิวนะครับนะ ว้าว โอ้โหทุกคนเรือด่วนทุกคน อันนี้เรือด่วนทุกคน ว้าว ฝรั่งถ่ายรูปกันนะครับผมนะ โอ้โห นี่บอกทุกคน อยู่ปากน้ำ ปากน้ำนะครับผมนะของนี่นะครับผม ว้าลองเรือทุกคนโอ้ทุกคน ไม่รู้ว่าออกไปไหนนะครับนี่นะ ว้าว ด้วยธรรมชาติจริงๆทุกคน โอ้โห นักท่องเที่ยวเนาะ ฝรั่งมาเที่ยวแบบนี้ จุกๆเลยคนเลย บาร์เตอร์ก็พูดไม่ออกเหมือนกันนะครับนี่มาครั้งแรกก็ตื่นเต้นแน่นะครับผม เห็นไหมทุกคน ว้าว จุดที่ไฮไลท์นะคนนะ โอ้โห โอ้โห นี่ มาแบบนักท่องเที่ยวแบบนี้ชอบมากๆนะครับนะ ว้าวอะไรจะขนาดนี้ทุกคน แม่น้ำไอ้คลองหรือน้ำนี่ ทุกคน โอ้โห เห็นบ่ทุกคนเรือนะครับ ว้าวฝรั่งแบบทึ่งมากๆเลยทุกคน โอ้โห เดี๋ยวจุดจุดนี้ทุกคนโอ้โหวิวสวยมากมากทุกคนพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่บาร์เตอร์ถ่ายจากด้านล่างนะครับนะ อันนี้บาร์เตอร์จะขึ้น ที่ชมวิวอยู่ริมน้ำปากน้ำนะ แต่ไม่รู้เขาเรียกคลองเรียกอะไรเนี่ย น่าจะเป็นคลองเนาะ นะ
เป็นคลอง
<laughs> ไม่ใช่ห้วยนี่ โอ้โห เป็นฝรั่งไหมทุกคน โอ้โห เนี่ยพากันถ่ายรูปกันนะครับนะ ว้าวตื่นเต้นมากๆเลยเพราะว่าตรงนี้จะมี คลองนะครับ เป็นบัฟเตอร์กับบอลูกันว่าเป็นคลองอะไรยังครับผมเนี่ย เขาเรียกคลองอะไรครับ
บ่ฮู้คือกัน
อันนี้บัฟเตอร์กับบอลูกันด้วยครับว่าจะเป็นคลองปากน้ำนะครับนะแต่อันนี้บัฟเตอร์กับ มาครั้งแรกจริงๆครับ ก็เลยบรรยายบ่ถึงเลยนะครับเนาะอันนี้มาครั้งแรกจริงๆ แล้วก็มีจะมีเรือด่วนนะครับเรือนักท่องเที่ยวนะครับนะ จะมีเรือด่วนด้วยนะครับ เห็นว่าทุกคนชมวิวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวกระเป๋า บรรยากาศดีทุกคนวันนี้ก็ครึมๆนะแต่ว่า นักท่องเที่ยวยังคึกคักไม่กังวลเรื่องหน้าฝนเลยทุกคน มาแบบไม่หยุดเลยทุกคน โอ้โห เห็นป่ะทุกคน โอ้โหอันนี้บาร์เตอร์ก็ขอบคุณพี่พี เอฟ ซี มากๆนะครับผมนะที่มาติดตามรับชมให้บาร์เตอร์นะครับเป็นกำลังใจให้บาร์เตอร์ขอบคุณจากใจจริงๆครับผมบ่มี เอฟ ซี วันนี้เอ้ยมื้อนี้กับบ่มีบาร์เตอร์นะครับเนาะ แม่นบ่ครับ
แม่นแม่น
โอ้ยเอาอีกแล้ว มื้อนี้มื้อนี้ เห็นบ่ทุกคน อันนี้เรื่อยนะเบิ่ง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 ฝุ่นฝรั่งพี่น้องเอ้ย ว้าว ลงไปมุนเด้อนี่เห็นบ่
<laughs> ฝรั่ง
ฝรั่งยืนถ่ายรูปกันเลยทุกคน โอ้ อ๋อเก็บแบบนั่งเรือชมวิวนะครับเนาะ สบายดีจ้า มาแต่ไส
มาแต่
มาแต่ไสครับ
ท่าดินแดง
ท่าดินแดง
เออ
โอ้เคยมาจากเทื่อแล้วครับนี่
สองสามเทื่อนี่แล้ว
สามเทื่อนี้แล้ว อ๋อ อันนี้กับน้องเพิ่นพาอันบาร์ปีเตอร์ว่าว่าไปพาไปเที่ยววัดในเด้อว่ะ บาวัดอยู่ไสอยู่ปากน้ำอยากอยากไปเพราะว่าน้องไปครั้งแรกตอนนั้นก็ถ่ายรูปเนาะลง ลงคลิปช่องช่องน้องช่องซื้อช่องเนี่ยก็ตอนนี้คือบ่เห็นเห็นถ่ายคลิป
ช่องบ่าวผู้ไทยฝั่งลาว
โอ้บ่าวผู้ไทยฝั่งลาวพี่น้องก็ฝากติดตามรับชมในเด้อเพิ่นว่ายอดวิวก็บ่ขึ้นแหมยอดวิวบ่ขึ้นแต่ที่นี่ก็ น้องเพิ่นก็บ่มี บ่มีอันหยังก็ บ่มีอัน ความแรงบันดาลใจแบบอยากทำคลิปต่อไปเนาะ นี่นะครับนะอันนี้ก็ฝากให้พี่น้องและ เอฟ ซี มาติดตามรับชมด้วยนะครับผม ไปเฮาสิเดินไปไสต่อนี่
ก็ เดี๋ยวจะขึ้นไปชมวิวอยู่
อ๋อขึ้นไปชมวิวอ๋อคลิปนี้ก็ บาร์ปีเตอร์ให้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม
รอชม อี พี ต่อไปมันจะได้
ไปรับชม อี พี ต่อไปนะครับแต่ว่าเดี๋ยวไปชมวิว อยู่ด้านบนนะครับโอเคครับ ครับ